กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอาเจกเล่าตรงเป็งวิเคราะห์บอลเต็งบอลเดี่ยวทีเด็ดบอลประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาเจกกันด้วยนะฮะเอาละครับวันนี้อาเจกก็ได้มาวิเคราะห์บอลเต็งนะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านดวลพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมนะเวลาปะทะแข้งนะ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ เอาละครับก่อนจะไปรับชมกันนะฮะเจก็อยากจะขอฝากนะครับฝากช่องหน่อยนะฮะช่องนี้นะครับจะจะเป็นช่องรวมสามเซียนนะนอกเหนือจากอาเจกเล่าตรงเปงแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามเฮียหนันสายตรงได้นะครับขุนช้างบอลเด่นนะท่านจะนำคู่ดีเด็ดของท่านสามเซียนนะครับมามัดรวมมัดแยกมัดเป็นหกสเต็ปก็จัดกันไปได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของบอลสเต็ปสองแบบเน้นๆนะในส่วนที่ใครอยากได้ทีเด็ดแนวทางดีๆหรือว่ากิจกรรมแจกฟรีมากมายทุกวันนะครับแอดเข้ามาได้เลยนะครับ แอท เจ เอ เอ็กซ์ เก้าเก้า นะครับ แอท เจ เอ เอ็กซ์ เก้าเก้า นะครับมีแอดนำหน้านะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะอาจจะปักหมุดไว้ให้ทุกคลิปเลยนะฮะเอาละครับเรามาดูคู่สถิติกันต่อเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเอเวอร์ตันกับเวสต์แฮมนะครับอาเจกมองว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคู่นี้จะเป็นคู่ที่ไล่เลี่ยงกันในตารางนะครับเอาละครับสำหรับสิบนัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะฮะจนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะฮะทางเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับก็ชนะสี่เกมนะครับเสมอหนึ่งเกมนะครับแพ้ถึงห้าเกมนะสำหรับเกมล่าสุดนะครับเอเวอร์ตันได้บุกไปเยือนทางบ้านเวสต์แฮมนะฮะก็เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของทางเจ้าบ้านกันต่อเลยครับสิบนัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับเอเวอร์ตันนะครับก็ชนะถึงสี่เกมนะฮะ เสมอสี่เกมนะครับแพ้สองเกมนะฮะสำหรับห้าเกมหน้าล่าสุดนะครับต้องบอกว่าเขายังไม่เคยแพ้เลยนะครับเสมอไปสี่เกมนะฮะชนะหนึ่งเกมนะครับชนะให้กับการไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซนะฮะชนะไปถึงสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะฮะทางด้านเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับ บอร์นมัธนะครับก็โดนบอร์นมัธถล่มไปถึงสองประตูต่อศูนย์นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของเขากันบ้างฮะอยู่ในบ้านเป็นยังไงนะครับสิบนัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับเล่นในบ้านชนะสี่เกมนะฮะเสมอสามเกมนะครับแพ้ถึงสามเกมนะฮะสำหรับเกมล่าสุดนะฮะก็ได้เปิดบ้านต้อนรับแมนยูนะครับหรือปีศาจแดงนะฮะก็เสมอไปถึงสองประตูต่อสองนะถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของเขานะฮะกึ่งกึ่งกลางๆนะครับทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านผลงานของทีมเยือนกันบ้างฮะ สิบนัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับก็ชนะสามเกมนะครับเสมอสองเกมนะครับแพ้ถึงห้าเกมนะถือว่าแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ฟอร์มการเล่นของเขานะฮะชนะกับเสมอค่อนข้างอยู่กึ่งๆกลางๆนะครับถือว่ายังทำไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเอาละครับดูเกมล่าสุดนะฮะทางด้านเวสต์แฮมบุกไปทางด้านบ้านอาร์เซนอลนะครับก็ชนะไปถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์นะส่วนทางด้านศึก เอฟ เอ ครับนะฮะ เวสต์แฮมเปิดเวสต์แฮมบุกไปเยือนทางด้านเอเวอร์ตันนะครับก็โดนถล่มกลับมาสองประตูต่อหนึ่งนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรายังดูสถิติฟอร์มการเล่นยังไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูที่ราคาหน้าเปิดอีกทีนึงนะครับว่าทุกเจ้าสำนักจะเอียงไปทางด้านไหนนะฮะเอาละครับเรามาดูที่ราคาเปิดกันต่อเลยนะครับว่าทุกเจ้าสำนักจะเอียงแล้วก็ตึงไปทางด้านไหนนะฮะเริ่มจากที่ราคาเปิดก่อนเลยนะครับราคาเปิดเฉลี่ยต่อรองออกมาที่เสมอควบครึ่งนะครับราคาน้ำนะทีมเจ้าบ้านนะครับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับน้ำขาวนะทางด้านทีมเยือนนะครับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่น้ำล้นนะฮะน้ำล้นนะทางด้านราคาน้ำไหลนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะราคาเฉลี่ยจะมีต่อรองออกมาอยู่ที่สองราคานะครับอาเจกจะเริ่มราคาอยู่ที่ เสมอควบครึ่งก่อนฮะดูนะครับว่า ทุกเจ้าสำนักจะเอียงแล้วก็ตึงไปทางด้านไหนนะครับเดี๋ยวอาเจกตีตารางให้ดูนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูที่ราคาต่อครึ่งลูกกันบ้างนะ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทุกเจ้าสำนักนะตอนนี้นะครับทุกเจ้าสำนักนะเอียงไปอยู่สองทางนะทางทีมเจ้าบ้านกับทีมเยือนนะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทุกเจ้าสำนักยังตัดสินใจไม่ได้นะฮะยังอยู่กึ่งๆกลางๆนะถือว่าคู่นี้นะครับกินกันไม่ขาดนะครับที่เขามองจากสถิติแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่เขาเจอเคยเจอกันมานะครับทั้งนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูราคาหน้าเสืออีกทีนึงนะครับเผื่ออาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเอาละครับเรามาดูที่ราคาหน้าเสือกันต่อเลยนะครับเปิดจากที่ราคาทีมเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับราคาเปิดอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับทางด้านเจ้าบ้านน้ำ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับน้ำขาวนะทางด้านทีมเยือนนะฮะน้ำลบ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับน้ำลบห้านะทางด้านราคารองนะครับต่อครึ่งลูกนะฮะทางด้านเจ้าบ้านนะครับน้ำลบ ศูนย์จุดแปดหก นะครับน้ำขาวเอ้ยน้ำลบห้านะทางด้านทีมเยือนนะครับน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับน้ำบวกสิบนะฮะเอาละครับใครที่ชอบเล่นสกอร์ครึ่งแรกนะฮะน้ำสวยทีเดียวเลยนะฮะสำหรับที่เจกวิเคราะห์มานะครับจากค่าน้ำแล้วก็สูตรสถิตินะครับครึ่งแรกนะครับหนึ่งลูกมาแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นสกอร์สูงต่ำนะครับจะมีอยู่สามราคานะครับราคาแรกอยู่ที่สองลูกควบครึ่งนะฮะ ราคาที่สอง สองลูกนะครับราคาที่สามนะครับสองลูกครึ่งนะฮะจากสถิติสิบนัดที่ผ่านมานะครับที่เขาเคยเจอกันมานะฮะสองลูกมาแน่นอนนะอาเจกให้ที่ราคาที่สองนะครับจะปลอดภัยกว่านะฮะสำหรับคนที่อยากลองจิ้มหรือว่าชอบเล่นในสกอร์สูงต่ำแล้วก็สกอร์ครึ่งแรกนะเอาละครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาเจกก็ขอเชียร์แล้วก็เอียงไปทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับต่อที่เสมอควบครึ่งนะฮะจะมีอยู่สองราคาให้ท่านจิ้มนะฮะแล้วก็ต่อที่ครึ่งลูกนะอยู่ที่ท่านตัดสินใจแล้วก็เลือกที่จิ้มราคาน้ำของท่านนะฮะจากสถิติที่อาเจกมองวิเคราะห์มานะครับฟอร์มการเล่นของเอเวอร์ตันนะครับเล่นในบ้านทำได้ดีกว่าทางด้านเวสต์แฮมนะฮะทางด้านเวสต์แฮมการบุกออกไปเยือนของเขาทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะแต่เจกมองว่าสำหรับคู่นี้นะครับ กินกันไม่ค่อยขาดนะครับอาเจกมองว่ามันแน่ๆนะครับจบสกอร์น่าจะอยู่ที่สอง หนึ่งนะฮะเอาละครับใครที่ชอบทีมเดียวกับเจกนะฮะก็จิ้มตามกันมาได้เลยนะครับหรือว่าความคิดแตกต่างกันนะครับคอมเมนต์มาบอกให้เจกบ้างฮะหรือว่าสวนกันตามมาได้นะครับไม่ว่ากันนะฮะอยู่ที่ท่านตัดสินใจแล้วก็พิจารณาของท่านอีกทีนึงนะครับอาเจกเพียงแค่มาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อไปประกอบการตัดสินใจของท่านเองนะครับเอาละครับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลหรือว่าแนวทางดีๆนะครับกิจกรรมแจกฟรีมากมายทุกวันเลยนะครับย้ำนะฮะว่ามีกิจกรรมแจกฟรีมากมายทุกวันนะฮะแอดเข้ามาได้เลยนะครับ แอด แอด นะฮะ แอด เจ เอ เอ็กซ์ เก้าเก้า นะครับ แอด เจ เอ เอ็กซ์ เก้าเก้า นะครับมีแอดนำหน้านะหรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับอาเจกจะปักหมุดไว้ให้ทุกคลิปเลยนะสำหรับวันนี้อาเจกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะกดฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาเจกด้วยนะฮะยังไงก็เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม